สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายทุ่งแฟมิลี่ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว วัดเขาลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
ลมพัดเดียว
ซึ่งช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเที่ยววัด ซึ่งทางวัด
แล้ว
ได้ปั้นรูปพญานาคท้าววิรูปักโข เป็นพญานาคองค์ใหญ่สีดำ เรียกกันว่าพญานาควังนาคราชามหาเศรษฐี สำหรับประวัติวัดคร่าวๆ วัดเขาลังพัฒนาตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2400 แต่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ จึงได้ถูกปล่อยร้างทิ้งมานานหลายร้อยปี จนเมื่อพ.ศ. 2547 ท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันหรือพระอาจารย์แดง ได้ออกธุดงค์แสวงหาที่สงบวิเวกเพื่อสำหรับปฏิบัติธรรม ซึ่งด้วยการแนะนำของพระอาจารย์ผู้ใหญ่ในท้องที่อำเภอโคกสำโรง ท่านจึงนำพระอาจารย์แดงมายังวัดเขาลังพัฒนาเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2548 วัดได้รับการพัฒนาจนเริ่มมีพระภิกษุเข้ามาจำพรรษา ไปครับ เราพาไปดูบริเวณวัดกัน และเราก็มาถึงหน้าประตู วัดได้ทำซุ้มประตู มองเห็นเด่นชัดมากครับ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ห้องน้ำสุดหรูอลังการอ๋อร้านของส้มตำ
ต้องลอง ก็ต้องลองแล้วล่ะ
ป่ะนี่ป่ะ
อันนี้กำลังทำใหม่
เต็มแล้วมั้งบานตูแล้วไง
อืม
ดูนู่นเขาคนเดินนู่นอันนี้ไม่มีแล้วไง
หาลมมาเด็กไม่รู้เข้าไปดูปะล่ะ
ไม่รู้
เข้าไปปะ
เข้าไปก็ได้
เขากวักนู่นอ่ะเขากวักนู่น
อะไร
ไปเข้าไป
มันร้อนนะลุง
ครับบรรยากาศภายในวัด วันนี้คนเยอะมาก รถจอดเยอะเลย มีร้านค้ามีน่าจะเป็นของชุมชน มาขายกันเยอะเหมือนตลาดย่อมๆเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อนแล้วออกมาหาดูอะไรทานวัดเขาลังพัฒนา
นะครับ และยังมีอีกหลายๆบุญนะครับที่ให้เรานั้น ได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งน้ำมันตะเกียง ถวายสังฆทาน
ครับบรรยากาศวันนี้คนเยอะจริงๆ
นะครับหรือทำบุญซื้อที่ดิน นะครับเราก็สามารถมาสอบถามคณะกรรมการ ได้ที่กองอำนวยการนะครับ
นี้ เป็นพระพุทธธรรมจักรองค์ที่109นะครับ
ครอบครัวชัยเดช40 บาท นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านนะที่ได้มาร่วมบุญกัน
นะครับเราพาไปไหว้พระกัน
นะครับ บูชาพระรัตนตรัยธูปคนละ 3ดอก
นี่ครับคนมาด้วยครับ
ทองคำเปลว1แผ่น ดอกไม้1กำ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับก่อนที่เราจะไปไหว้เทพไหว้เทวดาตามจุดต่างๆภายในวัดนะครับเราก็มาบูชาพระรัตนตรัย
อันนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณ กับ ท้าวกุเวร
เป็นอันดับแรกกันก่อนนะครับเป็นสิ่งที่เราชาวพุทธควรยึดถือยึดปฏิบัตินะครับการไหว้พระก็มีอานิสงส์บุญกุศลเกิดกับตัวเราเอง และอีกหลายๆอย่างนะครับ
เราก็จะปล่อยให้ชมบรรยากาศในวัดไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณโน องค์ท้าวกุเวร หรือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับเราก็สามารถมาบูชาเครื่องสักการะ ได้ที่กองอำนวยการนะครับจะมีชุดราคา39 บาท 79 บาทและ199 บาทนะเราก็มาเลือกบูชาตามบุญศรัทธาของเรานะครับ สำหรับท่านที่ ถวายสังฆทานนะครับเราก็อุ้มพระไตรไว้ในอ้อมแขนนะครับหรือถือไว้นั่นเองนะครับเป็นการน้อมถวายแด่พระคุณเจ้านะครับ
ไปครับเข้าไปไหว้พระกัน
เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะ
ครับ เราก็ปิดทองไหว้พระกัน ผู้คนเยอะมากวันนี้
จะติดแดงเป็น
ไปครับเราพาไปเที่ยว ชมนาคราชกัน ทางเดินจะ ดูร่มรื่น นะครับนี่คือพื้นที่ของวังบาดาล เราจะพาเข้าไปชม พญานาคราช
เอ๊ะโดนเข้าเลยเหรอ
เก่งมาก
แขนยาว
นะครับเข้าไปกัน พื้นที่ นะครับเราจะเดินดูข้างในกัน บรรยากาศร่มรื่นครับถึงแดดจะมี คนอยากมาเที่ยวข้างหน้านะครับ ไป
ไม่น่าปักแล้วล่ะ ต้องปักแล้วล่ะ เนี่ยมีคนเดินว่ะ เออมีคนเดิน คนแน่นะ
นี่น่าจะเป็นทางปูนเก่าเนี่ย ตอนทำสะพานน้ำท่วมตลอดไง
อืม เขาเลยยก เห็นพญานาค
เดินมาสักพักก็ถึงแล้วครับ พื้นที่ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ข้างในนะครับ ทำเหมือนถ้ำเพื่อให้คนเข้ามา ไหว้ ทำได้สวยดีครับ ไปครับพาไปชมใกล้ๆ พญานาคองค์นี้นะครับเป็นเกศสีดำ สวยงามมากครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็ไหว้ปู่ได้นะคะลอดหางปู่ไปได้เลยนะคะท้องปู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่งั้นแถวจะยาวนะคะ ลอดได้หมดเลยค่ะ
ไปครับไปลอดท้องพญานาคกัน เวนนี้ใครจะขอพรก็แตะลูกแก้วใต้ท้องพญานาคได้ครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ เหมือนท่านกำลังขึ้นจาก น้ำครับ แล้วก็ทรง เลื้อยมาเรื่อยๆ นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง มันเลื้อยขึ้นแล้วก็เลื้อยลงไป แล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเดินออกกัน ข้างในคนเยอะออกไปชมข้างนอกบ้างดีกว่า ครับนี่เหมือนตลาดชุมชนเล็กๆเลยที่วัด พ่อค้าแม่ค้ามาขายของกัน ครับพาไปเดินดูสินค้ากัน นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มี นั่งทานก็ได้ กล้วยทอดมันทอด เกี๊ยวทอดไก่เขย่า ลูกชิ้น น้ำปั่นกาแฟโบราณเยอะแยะเลย
อันนี้7 ถึง10 บาทจ้า
<coughs> ปลาร้าก็มีครับ น้องๆนี่แต่งชุดน่ารักดี
อะไรดีคะผลไม้ดองของฝากจ้า
ลูกชิ้นก็มีครับครก ผักสดก็มีครับ
ไปครับ ไปจากวัดเขาลังพัฒนากัน เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นที่วัดเขาวงพระจันทร์กันต่อ เดินทางจากนี้ไม่ไกลครับ
ไปครับพาไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์กัน เขาวงพระจันทร์5 กิโล ข้างหน้านะครับ องค์พระเขาวงพระจันทร์ แต่เราจะไม่ขึ้นข้างบนนะครับวันนี้ ไปไหว้แค่องค์พระข้างล่างพอ นะครับถึงแล้วครับโอ้วันนี้คือมีแข่งจักรยานกันที่นี่ ถึงว่าทำไมคนเยอะ เข้าไปเลย ไปครับขึ้นเขากัน
อ๋อขึ้นนี่เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปรับข้างบน
ทางเส้นนี้จะเป็นทางขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ รถยนต์สามารถขึ้นไปได้ แต่ทางก็จะมีเสียบ้างเป็นบางจุด
ทำไมเขาไม่ทำทางให้ดี
ขับรถด้วยการระมัดระวังนะครับ
มันขึ้นน้อยอะดิ
เผื่อมีรถลงรถสวนตลอดเวลา
ตีวงกันได้ไหม ครับเราพาขึ้นไปไหว้ <coughs> พระองค์ใหญ่กัน สำหรับใครที่อยากขึ้นไปถึงยอดเขาวงพระจันทร์ ทางวัดก็จะเปิดให้ขึ้นในช่วงตอนกลางวันนะครับ ส่วนในช่วงตอนกลางคืน
ทางไม่ดีแต่ก็ถือว่าขับไม่ยากครับ
ทางวัดจะเปิดให้
ไปเรื่อยๆ
ขึ้นเขา ในช่วงเทศกาลขึ้นเขาที่วัดจะจัดงานในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาอะไรประมาณนี้แหละครับ ติดตามได้ทางเพจวัดได้เลยครับ
ทางจะชันพอสมควรครับแต่ขับไม่ยาก เพราะเราไม่ได้ขับเอง ถึงหลังองค์พระพอดีเลย โอ้ไม่ได้มีแค่เรานี่นา เยอะนี่นาหาที่ร่มๆจอดได้เลยครับถึงหน้าหลังพระองค์ใหญ่แล้ว นะครับขึ้นไปไหว้องค์พระกัน ใหญ่มาก ใหญ่โตมาก โอ้โห น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วอะ โอ้โห ใหญ่กว่าเยอะ ไปครับ ถึงด้านหน้าองค์พระแล้ว แดดตรงหัวพอดีเลย วิวสวยมาก
วิวบนยอดเขา สวยมากเลยครับ มองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย ลมเย็นสบาย พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากครับ ผมว่าใหญ่พอๆกับวัดม่วงเลยนะเนี่ย
ครับ ทำบุญให้นางหน่อย นางมาทำบุญนี่วันเกิดนาง นามว่าพระพุทธโชค
ชอบวิวมากครับ สวยจริงๆ วิวบนนี้ วิวสวยจริงๆนะผมว่า ใช่ครับ อันนี้คือ ที่เขามาขึ้นยอดเขาวงพระจันทร์กัน
ที่หนูมาขึ้นนะ
ใช่ ที่ทุกคนเคยขึ้นกันแล้ว นี่ครับ บันไดทางขึ้น แต่วันนี้เราคงไม่ขึ้นครับ นะครับ 3,900 กว่าขั้น มันคือยอดเขา วิวสวยมากครับบนเขาลมเย็น อากาศร้อน แต่แดดเลอะ แดดเยอะ แต่ว่าลมเย็น ครับ บันไดทางขึ้นถ้าเราเดินขึ้นมา สวยจริงๆ โอเคครับ ดูตัวเล็กไปเลยครับคนมาด้วย ไปครับ กลับกันดีกว่า เดี๋ยวไปไหนต่อดี อีกสัก5วัด ไปครับ ไงก็ขออนุญาตเดินทางกลับกันก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องชายทุ่ง แฟมิลี่ ของเราด้วยนะครับ แล้วเราจะทำคลิปดีๆ มาให้ชมกันใหม่ ขอบคุณครับผม